เป็นคนที่เดินแบบที่สวยมากนะครับ ที่มีเอกลักษณ์ของตัวเอง โดยเฉพาะผมเนี่ย นะผมของพี่เขาจะแบบคือเลิกกับใครอ่ะเอ้ยไม่ได้สระผมมากี่เดือน
2 เดือน
ไม่ได้สระผมมา2 เดือนดูผมนี่
เปิดบทสนทนากันค่ะด้วยเรื่องทรงผมนะคะ จนพบว่า “ติ๋ม เพ็ญพร ไพฑูรย์” ไม่ได้สระผมมา 2 เดือนแล้วค่ะ เพราะว่าป่วยเป็นทั้งไทรอยด์ที่ทำให้ผอมลงมากเหลือแค่ 26 กิโลกรัมนะคะ ก็เลยแทบไม่มีแรงไปไหนค่ะ สู้กับโรคซึมเศร้า ถุงลมโป่งพองก็เคยรักษานะคะ เพราะว่าตอนทำงานเนี่ยสูบบุหรี่จัดมากยังมีอาการเหนื่อยอยู่ค่ะ แล้วก็ไม่ได้ออกไปโรงพยาบาลเพราะสถานการณ์โควิด-19 ซึ่งภาพที่เห็นนี้บิณฑ์ บันลือฤทธิ์ในฐานะพี่น้องร่วมวงการในแบบนางแบบที่เคยร่วมงานกันมาค่ะ แวะมาเยี่ยมนะคะ แล้วก็หยิบยื่นความช่วยเหลือให้ ทั้งมอบเงินเตรียมตัดผมและช่วยเตรียมรักษาโรค แถมยังแซวให้พี่ติ๋มหัวเราะได้ค่ะว่าถ้าหายดีแล้วจะพาไปเดินแบบนะคะ พี่ติ๋มเขาบอกเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าใครวัย 40-50 เนี่ยน่าจะรู้จักชื่อ “ติ๋ม เพ็ญพร ไพฑูรย์” ขึ้นแท่นนางแบบสาวเซ็กซี่สมัยก่อนเลยทีเดียวนะคะ มีงานถ่ายแฟชั่น งานโฆษณาต่างๆ แล้วก็ผันตัวไปเป็นจิตรกร แล้วก็ดูไพ่ยิปซีค่ะ
นะตอนนี้ผมว่าจิตใจพี่ดีขึ้นนะ
แบบจิตใจพี่ติ๋มต่อสู้อ่ะ
ต่อสู้ดีขึ้นนะ
แต่พี่ติ๋มต่อสู้ทุกเช้ามืดนะรู้ว่าพี่ติ๋มป่วยนะพอเช้ามืดก็สั่นไม่มันสั่นมันหนาวหนาวแต่ก็
สวดมนต์
เดี๋ยวก็เดินเข้าห้องน้ำเดินออกเดินเข้าเดินออกมันทั้งวันน่ะ
มีแรงเยอะนะ
เหนื่อยไม่เหนื่อย
ดู
หอบ หอบแล้วก็ หอบเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเติมไอ้นี่ละ ออกซิเจนหมด
แล้วมีที่เติมไหมเขาจะมาเติมให้ใช่ไหม
รอฮัลโหลเขาก็มา
อ๋อ
ไพฑูรย์ อดีตนางแบบที่
ย้อนไปค่ะ 5 ปีก่อนเมื่อ 2560 นะคะ ไทยบันเทิงเราเคยไปเยี่ยมพี่ติ๋มตอนนั้นเนี่ยยังจับพู่กันสร้างผลงานศิลปะเลี้ยงตัวได้อยู่เลยคุณผู้ชม ที่สำคัญงานอาร์ตนะคะ ยังช่วยเยียวยาโรคซึมเศร้าด้วย แต่ว่าอัปเดตล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวนี้ “ติ๋ม เพ็ญพร” อายุ 67 ปีทำไม่ไหวแล้วนะคะ อยู่ในห้องเช่าคนเดียวค่ะ แล้วก็มีเพื่อนคอยช่วยเหลือ ชีวิตมีขึ้นมีลงปลงได้ก็จบ นี่คือข้อความจากบิณฑ์ บันลือฤทธิ์นะคะ ต่อเรื่องราวของ “ติ๋ม เพ็ญพร” ถ้าใครอยากจะช่วยเหลือค่ะ โอนไปโดยตรงได้เลยชื่อบัญชีนางสาวเพ็ญพรไพฑูรย์ธนาคารกรุงเทพนะคะ เลขบัญชี 1347142273 ค่ะ